ผมถามหน่อยคือตอนนี้หลวงพ่อกวยเนี่ยท่านดังมากอะนะในออนไลน์อะไรพวกเนี้ยหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านเป็นพระยังไงฮะ
หลวงพ่อกวยจริงๆแล้วท่านจะเป็นพระเงียบๆแต่ถ้าท่านรู้จักท่านจะคุยแบบนั่นๆหน่อยจะคุยแบบฮึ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 หัวเราะในลำคอ
นิสัยใจคอท่าน บุคลิกลักษณะ อืม อ่าฮะ โอ้ หัวเราะในลำคอ
หัวเราะในลำคอ
อ๋อฮะ
แล้วท่านใครมาก็ท่านก็จะบอกที่อาตมานั่งอยู่ข้างๆมาหาใคร
ครับ อ่าฮะ
มาหาหลวงพ่อ ไม่ไปหาแพรละ
หลวงพ่อแพร วัดพิกุลทอง
<laughs> ท่านจะพูดแบบนี้
อ๋อเหรอ
ไม่ไปหาแพรแล้วแพรเขาดังอยู่นะเหมือนกันมาหา
อ๋อ
บอกโอ้ไม่เป็นไรแล้วหลวงพ่ออาตมาไอ้บ้านโยมอยู่ทางนี้ทางนี้เนี่ย
อ๋อ หลวงพ่อผมถามแทนคนอื่นหน่อยหลวงพ่อกวยทำไมถึงดัง
ก็จะทำให้ อาจจะเป็นที่ณลือดีมั้ง นะการลบผงการอะไรของอาตมาเนี่ยทำสมเด็จที่ทำทุกอย่างเนี่ยหนึ่งต้องลบผงเอง
อ๋อฮะ
ต้องลบผงเองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ
อ๋อ
แล้วก็ท่านจะมีณ ให้การกล่าวการอะไรเงี้ยอาตมาก็จะได้ตรงนี้ไว้เยอะ
คือพูดง่ายๆว่าของหลวงพ่อกวยเนี่ยคนเอาไปใช้แล้วสำลิดผล
สำลิดผล
อืม
สำลิดผล
ครับ
สำลิดผลจริงๆแล้วนะโยมจริงๆแล้วถ้าคนใครก็แล้วแต่เนี่ยนำไปใช้เนี่ยสำลิดผลทั้งหมด
อืม
สำลิดผลทั้งหมดที่มีขอเพียงเรามีหนึ่ง เราการเรียนวิชาเราต้องมีศีลก่อน
อ๋อฮะ
และการห้อยพระที่อย่าให้ขังเนี่ยโยมหนึ่งเมื่อมีพระห้อยคอต้องมีธรรมห้อยใจ
โอ้อ่าฮะ
ถ้าไม่มีธรรมห้อยใจแม้นพระจะขังใดๆก็ไม่สามารถที่จะ เรียกว่าขังได้
อ๋อ อ๋อแต่ขังต้องมี
ขังดักขัง จะมีต้อง
พระห้อยใจด้วยอืม
มีพระห้อยคอมีธรรมห้อยใจ
อ๋อทำห้อยใจ
จำห้อยธรรมห้อยใจ
อ๋อพระห้อยคอทำห้อยใจ
ทำให้ใจไปไหนก็ไม่ต้องกลัว
ไปไหนไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัว
อื
ไปไหนนี่จะสำลิดผลสำเร็จหมด
ม อ๋อ
สำเร็จหมด
อ่า
แล้วก็ขัง
ขังนะก็ไม่แปลกใจที่หลวงพ่อกวยดังเพราะขนาดบทเพลงที่แต่งมาคนร้องก็ดังนะเพลงก็ดังเห็นไหมแค่พูดถึงแค่อะไรอย่างเนี้ยนะแล้วลูกศิษย์ลูกหาก็เยอะมากนะในสายของหลวงพ่อกวยหลวงพ่อตีก็ไม่ธรรมดาอันนี้ก็ดังคนก็รู้จักกันเยอะ
ดัง ไม่ธรรมดาดัง ที่มาอยู่เป็นเด็กนี่ไม่ธรรมดาไม่เคยว่างสักวัน
อ่าฮะ
มีงานตลอดไปโน่นไปนี่แต่ว่าท่านก็จะช่วยเป็นการอนุเคราะห์
อืม อืม อืม
ท่านบอกว่าท่านมาเรียนมาเนี่ย
ครับ
ท่านไม่ได้เรียนมาเพื่อมาเป็นผลประโยชน์หรือเรียน
ครับ
มาเพื่อมานำสิ่งต่างๆ
อืม
แม้นท่านเรียนมาท่านจะมีวิชาก็จริงท่านก็ทำเพื่อความอนุเคราะห์
ครับ
แก่บรรดาญาติโยมทั้งหลายที่มาหา
อืม
แล้วก็ท่านเรียนมาท่านเปรียบเสมือนหมอ
อืม
ที่ลูกที่คนมาหาท่านแล้ว ก็ต้องมาต้องการความรักษาเมื่อท่านเป็นหมอท่านจะไม่รักษาท่านจะดูดายตรงนี้ไม่ได้
ครับ โอ้ ท่านเป็นหมอ
ท่านเป็นหมอท่านก็จะต้องทำได้ท่านก็จะทำให้
ท่านเป็นหมอ คือนอกจากรักษากายให้ก็ยังรักษาใจให้ด้วย
ฮะ ใจให้
นะฮะเห็นว่านะ
ฮะ
มี จะบอกว่าเป็นมรดกก็ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเห็นว่านะพระอาจารย์เนี่ยได้สิ่งสำคัญสำคัญซึ่งอยู่ในยุคของหลวงพ่อกวยอยู่ในยุคของหลวงพ่อตีนะ อะไรได้อะไรมาบ้างเอาหลวงพ่อตีก่อนได้อะไรหลวงพ่อตีบ้าง
หลวงปู่ตีก็จะได้ของ มรดกทุกอย่างที่ได้สืบต่อกันมาเนี่ยก็คงจะเรียกว่าได้จากหลวงปู่ตี
ครับ อ๋อ
ฮะ
ได้จากหลวงพ่อตีไม่ได้จากหลวงพ่อกวยโดยตรง
ได้จากหลวงปู่ตี ได้จากหลวงปู่ตีแต่ว่าหลวงพ่อกวยเนี่ย
ครับ
ท่านมอบให้หลวงปู่ตี
อ๋อ ฮะฮะฮะ
ท่านมอบให้กับหลวงปู่ตีไม่ว่าจะเป็นอาตมาไปที่ได้กับมือหลวงพ่อกวยเลยก็มีเหรียญ
ครับ ครับ
ที่หลวงพ่อกวยให้อาตมาตอนไปงานฝังนุ่นมิตร
อืม
มาก็บอกว่าไอ้ตัวน้อย
อืม
เองนอนใต้ธรรมาสน์นี่นะอย่าไปไหนนะ
ครับ
เมื่อไปนอนใต้ธรรมาสน์ตรงเนี้ย ห้ามไปไหนเด็ดขาด
อืม
อยู่9 วัน 9 คืนปะพรมน้ำพุทธมนต์ในงานฝังนุ่นมิตรที่ก่อน
ครับ
ก็หลวงพ่อกวยก็ปูที่ให้นอน
อืม
ปูที่ให้อาตมานอนให้มันมานอนอยู่เนี้ย
ครับ ครับ
นี้หลวงพ่อก็ขึ้นไปพรมน้ำมนต์
ครับ
อาตมาก็นอนพอนอนหลับตื่นขึ้นมาเอ้าเป็นหลวงพ่อกวย
อืม
คราวนี้จะหนีแล้ว
ครับ
คราวนี้จะหนีแล้วเพราะว่าไม่ใช่หลวงพ่อเรานี่จะหนี
อ่า
หลวงพ่อกวยท่านก็มองเอ้า ไอ้ตัวน้อยนี่ตื่นขึ้นมาตัวน้อยมึงจะไปไหนเนี่ยอย่าคิดไปโน่นไปนี่ไม่ได้นะเข้าไปนอนเหมือนเดิม
อืม ครับ
ท่านจะรู้เลย
อืม
รู้ว่าอาตมาจะหนีแล้ว
อ่า
ห้ามคิดหนีนะ
ครับ
ให้ไปนอนที่เดิมลูกเดี๋ยวหลวงพ่อเองมาหลวงพ่อเองไปเข้าห้องน้ำ
ครับ
แล้วก็จะผัดกัน
อืม
นี่ก็ไปนอนอีกตื่นขึ้นมาอ้าวหลวงพ่ออยู่โอ้แสดงว่าหลวงพ่อท่านพูดจริง
ครับ
ก็เลยมีความผูกพันอยู่ไม่ไปไหนแล้วคราวนี้ก็อยู่นั่นท่านบอกเดี๋ยวเสร็จงานแล้วกูจะให้พระมึงกำหนึ่ง
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยมาได้เหรียญหลังยันไอเหรียญเป็นรูปหนุมานนะ
อืม ครับ
2 เหรียญ
อืม
เหรียญ หลังยัน หลังยันนี่7 เหรียญ
ครับ อืม
เต็มมือคือให้กอบเอานะ
อืม
กอบเอานี่ไปจับรูปหนุมานไปจับรูปอะไรของพ่อให้หยิบเอากำหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
ก็เลยหยิบกำหนึ่งสมัยก่อนเนี่ยได้แค่11 เหรียญได้มา
อืมโอ้
กำหนึ่งว่าเยอะที่สุดแล้ว
กำ
เยอะที่สุดแล้ว
ได้11 เหรียญ
ได้ 11 เหรียญก็เลยมาให้โยตอนนี้ถามว่าอยู่ไหมยังอยู่หมดก็อยู่กับ
โอ้ โอ้
น้องเขยอะไรเงี้ยก็ยังรักษาไว้ตอนนี้รักษาไว้หมดแล้วเหรียญยันก็ตกทอดมาให้กับเบิร์ต
ครับ ครับ อืม อ่าฮะสิ่งที่พระอาจารย์ได้มาเนี่ยผมเห็นเนี่ยเราอยู่กันตรงเนี้ยนะก็จะมีเหล็ก
ลูกศิษย์ ฮะ
ยัน
นะ
เหล็กยันของใครอ่ะพระอาจารย์
ของหลวงพ่อกวยกับหลวงปู่ตี
สองอันเลย
หลวง อันนี้ก็คือหลวงพ่อกวยเนี่ย
นะ
ผมเห็นมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เรียนสักก็คือหลวงพ่อกวยเนี่ย
หลวงพ่อกวย
จะ หนึ่งที่เราจะสังเกตได้ว่าเป็นหลวงพ่อกวยคือหนึ่งสมัยก่อนนี้จะใช้ผ่าปากไม่เหมือนสมัยนี้
ผ่าปาก
ผ่าปากไม่เหมือนสมัยนี้
อ๋อไม่เหมือนสมัยนี้
สมัยนี้แล้วก็สองหลวงพ่อกวยท่านจะมีผ้าคล้ายๆผ้าจีวร
อ่า ผ้าจีวร
แล้วก็มีแผ่น
อืม
แผ่นม้วนอยู่ในเนี้ยแต่ผมไม่กล้าแกะเพราะว่ามารุ่นผมเนี่ยก็เปื่อยเพราะว่ามันนานแล้วผมก็เลยใช้พันแบบ
ครับ อืม
อาตมาก็เลยใช้พันแบบ
อืม
เพิ่มไว้อีก
อันนี้หลวงพ่อกวยใช้อยู่
หลวงพ่อกวยใช้อยู่มอบให้หลวงปู่ตี๋
อ๋อเข็มเนี่ยนะ
มอบให้หลวงปู่ตี๋ก็คือมี
อ่าฮะ
นี่แล้วก็มี
นี่
เหล็กจาน
เหล็กจาน
ครับ
นะเหล็กจานนี่ก็เหล็กจานนี่ก็หล
เหล็ก นี่เหล็กจานก็หลวงพ่อกวยเทที่เลี้ยงหลวงพ่อกวยหลวงปู่ตี๋บอกอาตมาก็ยังไม่เชื่อ
วงพ่อกวย อ่า อ่าฮะ
ก็เลยเอาแว่นมาขยายมาส่องดูว่ามันมีอะไรบ้างก็มันปรากฏว่าจานก็มองไม่รู้
อ่าฮะ อ่าฮะ
จานเก่าแล้วนะแล้วก็ไปมองไปรู้อยู่ตัวเลขฮะ
อ่าฮะ เออ
5/5/15 กวย
โอ้นะมีลงไว้เลย
เนี่ยกวย มีลงอันนี้
จริงๆเขาเรียกเหล็กจานแต่ว่า
เขาเรียกเหล็กจาน
เป็นไม้
เป็นไม้อาตมาว่าจะเป็นไม้แก่นขามคือไม้ต้องเป็นมงคลด้วย
ไม้แก่นขาม
แก่นขามนี่หมายถึงคนเก่งมีอำนาจเมื่อจานใครไปแล้วอย่าเป็นผู้ที่มีอำนาจวาสนามียศถาบรรดาศักดิ์
โอ้ อ่าฮะ อ่า
มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้น
หัวเป็น
ก็คือเหล็กอันนี้
อะไรเป็นเหล็กใช่ไหมฮะ
หัวเป็นเหล็ก
หัวเป็นเหล็กนะ
เป็นเหล็กครับ
โอ
เป็นเหล็กแห้ลมมาก
เป็นเหล็กแหลม
แหลม
นะ
อันนี้ถ้าเป็นยุคใหม่เนี่ย
แล้วก็
ก็จะเป็นหลวงอันนี้หลวงปู่ตี๋ท่านให้แหละ
เหล็กจาน
เหล็กจานยุคใหม่
หลวงปู่ตีอันนี้หลวงปู่ตีเนี่ย
ลุก
ด้านบนเป็นอะไรฮะ
ด้านบนเป็นหนุมาน
หนุมาน
หนุมานก็คือ
อันนี้เป็นไม้เหรอฮะ
เป็นหนุมาน น่าจะเป็นไม้แกะ
ไม้แกะ
ไม้แกะ
โอ
เป็นไม้แกะแล้วก็ปากอย่าเป็นยุคใหม่
้ฮะฮะ อ๋อฮะฮะ
ไม่ยุค
โอ
ถ้ลัก
อันนี้นี่ถือว่าทรงคุณค่าเลยนะเนี่ย
ฮะ
นะถือว่าทรงคุณค่าเลยนะสองอันนี้นะครับนะนอกจากนี้เนี่ยเห็นว่านะมีน้ำมันด้วยเหรอฮะได้น้ำมันด้วยเหรอ
น้ำมันเนี่ยหลวงพ่อกวยท่านบอก
น้ำมัน อ่าฮะ
อันเนี้ยท่านเคยสอนหลวงปู่ตี๋เรียนแล้วผมได้ยิน
อ่าฮะ
ท่านบอกหนึ่งเมื่อการจะทำน้ำมัน ให้ใช้ว่าน
อืม
ที่เป็นมหาอุด
ครับ
29ชนิด
อืม
ว่านเป็นเมตตา29ชนิด
อืม
และผสมด้วยน้ำมัน
อืม
แล้วก็ ในเนี้ยก็จะมีดี5ประการ
อืม
มีดี5ประการคือมี1ดีเสือ
ครับ
2ดีหมี
ครับ
3ดีเม่น
ครับ
4ดี ไก่ป่า
ครับ
ดีหมีดีเสือดีหมีดีเม่นดีไก่ป่า ดี อะไรอะอาตมา เดี๋ยวเสือ มีเสือมีหมี
อืม
มีเม่น
อืม
เสือหมีเม่นมีหมูหมูป่าแล้วก็ไก่ป่า
หมู อ๋อหมูป่า ไก่ป่าอ่าฮะก็อยู่ในน้ำมัน
ห้าอย่าง อยู่ในน้ำมัน
พระอาจารย์ยกได้ไหม
ได้
นะยกได้ไหมเพราะว่านะทางแฟนรายการกล้องอยู่ด้านนู้นนะอาจจะได้เห็นน้ำมันนี่พระอาจารย์ใช้ทำอะไรอ่ะ
อ๋อ น้ำมันนี่ใช้สัก
ตอนนี้น้ำมันใช้สักเหรอ
อันนี้หลวงพ่อกวยท่านพูดไว้นะพูดกับหลวงปู่ตี๋นะเขาบอกว่าถ้าสักทั้งตัวเลยเนี่ย
ครับ ครับ
เขาเรียกวอพันตัวถ้าสักถึง9
อ่า
ครั้งแบบทั้งตัวเลย
ครับ
ไฟ เผาไม่ไหม้
โอ้
อันนี้ไม่ใช่อวดตลิดนะเป็นคำบอกของครูบาอาจารย์ที่กล่าวมา
อ่า อ่า อ่าฮะ
ที่กล่าวมาแต่อาตมาก็ยังไม่เคย
ครูบาอาจารย์ท่านบอกอย่างนั้นนะ
ครูบาอาจารย์ท่านบอกแบบนี้ต้องบอกไว้
เหรอฮะ ลอง